รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เจ้าชื่ออะไรพูดไป เออเออได้มาสักการะ พ่อปู่ขุนหารชาญชัย พ่อปู่ขุนศรีชาญชัย มาเปิดโชคเปิดลาภมาดูเคราะห์ดูกรรม ไล่เสนียดจันไร ดูสุขภาพร่างกาย ดูกิจการงานการ ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเทิน ดีอืม
ค่ะ หนูว่าเดือดร้อนมาเรื่องเรื่องสิน
ไอเนี่ย
เราอะหนูเล่นแชร์โดนเขาโกง
ใจเย็นๆหน่อย ใจร่มๆหน่อย อืม
เนี่ยปู่โดนดื้อมากปู่
ตามตามไปหมดนะ ตามค่อยหมดนะ อันนี้ใช้ได้ นิ่ง แต่ระวังอย่างเดียว
อันนี้ดื้อ ต่อย
นี่ เออ นี่
แรง
แต่
ต่อยดื้อ
ลุงเนี่ย มานี่ใกล้ๆเลย ชิบหาย แบมือมานี่ ตังมึงหาได้เฮียมึงไม่เก็บให้ตัวเองตอนแก่วะชิบหาย เป็นอะไร ใจดีขนาดเนี้ย ฟังนะ ตัวเองเนี่ย มันต้องมีเงินเก็บไว้ตอนแก่ตอนอะไร ไม่ใช่ว่าใครมาอะไรใจดูไปหมด แค่นี้ เขา เราเกิดมาเนี่ย ไม่เหมือนคนอื่นเขา เราต้องทำมาหากิน เราต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย สู้เพื่อแม่ แม่ขอร้องไห้ อย่ายอมแพ้นะ อย่ายอมแพ้นะลูก แม่เป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องห่วงแม่เลย ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องทำ สิ่งที่แม่จะมีความสุขได้อะ คือพวกเนี่ยหลานๆทุกคนเนี่ย
ดูรักเขาไง
มีความสุขจบที่ขนลุกที่หาย
คือวันนั้นคุยกับเขาอยู่ แล้วบอกว่าเออเดี๋ยวเช้าแม่รอพอตกเช้าเขาเสียนะที่มาบอก
อืม
ไม่ทันได้ลากันเลย
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยววนวนมานี่ แม่บอกอย่างนี้ใช่ไหม ว่าตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย เราเกิดมาไม่ได้เหมือนคนอื่นเขา เราต้องทำงานเราต้องสู้ ขออย่างเดียวเนี่ย ขอให้สู้ต่อไปนะ อย่ายอมแพ้ถูกป่ะ แม่พูดคำนี้ใช่ป่ะ เออ แค่นั้นเนี่ย แค่นี้จบ
หนูก็ไม่เคยยอมนะสู้ตอนแกอยู่หนูก็
ก็นี่ไงจบ
พอแกนี่แหละเราถึงสู้
อืม จบ ไม่มีอะไรแล้วเรียบร้อยเคลียร์ พูดตามนะข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไปทั้งคู่ชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อสมเกียรติแซ่ก๊วย
อายุเท่าไหร่
อายุสี่สิบสาม
เกิดวันอะไร
วันพุธ
ปีนักษัตริย์อะไร
ปีละกา
เออ พูดทีพี่ชื่ออะไรนะ
สมเกียรติแซ่ก๊วย
สมเกียรติอายุ
สี่สิบสองย่างสิบสาม
สี่ สี่สิบสองเกิดวันอะไร
วันพุธ
วันพุธปีละกาฮะสมเกียรติสี่สิบสองวันพุธปีละกาสี่สิบสองพี่ชื่อจริงชื่ออะไร
ปีละกา
ชื่ออ่อนศรีจันบัว
อายุเท่าไหร่
อายุ
ชื่ออะไรนะ
อ่อนศรีจันบัว
ออนศรีอายุเท่าไหร่
สี่สิบสาม
สี่สิบสามเกิดวันอะไร
เกิดวันพุธ
วันพุธ ปีอะไร
ปีวอก
ปีวอก อืม พูดตาม ขอสื่อสาร
ขอสื่อสาร
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัว
พ่อปู่
พ่อปู่
ที่คุ้มครองข้าพเจ้า
ที่คุ้มครองข้าพเจ้า
ให้ออกมาสื่อสาร
ให้ออกมาสื่อสาร
ผ่านพ่อปู่ขุนหาร
ผ่านพ่อปู่ขุนหาร
ผ่านพ่อปู่ขุนศรี
ขอผ่านพ่อขุนศรี
ณบัดนี้เทิน
ณบัดนี้เทิน
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเทิน
ขอให้สำเร็จ
เยเชชมายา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 มากชขอเชิญพ่อปู่ศรีชื่อว่าพ่อศรีตาไฟและตาไฟ ก้มหัวพุทโธในใจ เวสาภูสาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน ทีละคนเด้อเงยหน้ามองตา เยมาเสชมายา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  ฟัง พ่อปู่ฤาษี ร้อยแปด คือเดี๋ยวผมขนลุกใช่ไหมเลยคืออะไรรู้พี่ พ่อปู่ฤาษีคือพระองค์ ผมยุ่งกับพี่ไม่ได้
ครับ
ของแท้ ร้อยแปดนะครับไม่ใช่ชีวกไม่ใช่ตาไฟไม่ใช่มุจลินไม่ใช่อะไรครับ รวมทั้งหมดร้อยแปดอยู่หนึ่งเดียวคือพี่ เพราะฉะนั้นช่วยเหลือคนได้ช่วยได้เลยนะจ๊ะถอนของเสริมสิริมงคลใครไม่สบายจับหัวได้เลย อ่า
ครับ
ส่วนพี่ผู้หญิงนะ
แล้วถ้าแบบผมจุดแล้วจุดธูป
เดี๋ยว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 พี่ทีละคน เดี๋ยวเซชมายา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 มากเซชมายา เดี๋ยวเฟสาภูสาราชาโนทองเวสุวรรณชิบะ องค์หนักเด้อยังเซช ก้มหัวพุทโธในใจนะ เวสาภูสาราชาโนท้าเวสขอเชิญปู่เวสสุวรรณโนหน้ายักษ์องค์ขวามือวัจจุลามณีเฮบะชมายามายามายามาลงได้ลงเลยลงได้ลงเลยลงได้ลงเลยเฮชมายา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  เวสาภูสาราชาโนยามาเสชมายามายามายามาชิมายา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 ชมายามายโอมากเตยมากจเวสาภูสาเวสาภูสายาชมายามายามายาม
<laughs>
เออ ดูแลร่างนะให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดอะไรขอส้มให้สมดังมากๆนะปู่ให้พรผมก่อนให้ตำหนักผมเป็นยังไงครับปู่
รวยรวยรวยมีเงินทองตลอดปี
ขอเชิญ เทพผู้สูงส่งของสายพุทธนะโอมาติยมาติยมายม ลงมือ ทำไม่ได้มาง่ายนะ ลงมือ ลงมือไว้ เห็นนะ อย่ามุทุลุ อย่าเพลิน กับความมึนเมา พรุ่งนี้ เอางานเอาการได้เงินได้ทองมาจากไหนไปทำบุญไหว้พระหน่อย ชีวิตจะสูงมาก อืม อืม ดีอยู่แล้วหนู อย่าเปลี่ยนความคิดลึกๆนะ ปู่รู้ กูรู้ว่ามึงเนี่ย รู้สึกยังไงกับพ่อกับแม่เป็นห่วงตลอดเวลาใช่ไหมลูก ลึกๆอ่ะบางทีเนี่ยอยากจะร้องไห้แต่ไม่อยากร้องให้พ่อแม่เห็นใช่ไหม สู้ ตาเป็นกำลังใจให้ลูกนะ ทุกคนในสุดจบเรียบร้อยตาม